สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดศรีสะเกษรับธงเตรียมส่งเสริมกิจกรรมเพื่อสร้างคุณค่าร่วมพัฒนาสถานที่อนุรักษ์พันธุ์สัตว์ของสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษวิทยาลัยเกษตร และเทคโนโลยีศรีสะเกษ เมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในการจัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการท่องเที่ยวของคณะอนุกรรมการด้านการส่งเสริมการท่องเที่ยวและกีฬาสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษ นำโดยนางสาวชนมณัฐ รอดบุญธรรม รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษประธานอนุกรรมการ จัดกิจกรรมฉลองวันเกิดครบรอบหนึ่งเดือนให้กับน้องหอมแดงลูกฮิปโปโปเตมัสของศูนย์อนุรักษ์พันธุ์วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษ ที่ได้ถือกำเนิดเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาสร้างปรากฏการณ์ด้านการท่องเที่ยวของแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์พันธุ์สัตว์และพันธุ์ไม้นานาชนิดในสวนสมเด็จ คณะอนุกรรมการด้านการส่งเสริมการท่องเที่ยวและกีฬานันทนาการสวนสมเด็จศรีนครินทร์ศรีสะเกษร่วมกับหน่วยงานภาครัฐเอกชนและน้องๆหนูๆนักเรียนโรงเรียนอนุบาลจังหวัดศรีสะเกษโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ศรีสะเกษโรงเรียนไพรบึงนักศึกษาวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษร่วมมอบเค้กผลไม้ให้กับน้องหอมแดงนายณรงค์ศักดิ์คุรุพันธ์หัวหน้ากลุ่มยุทธศาสตร์และแผนงานสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดศรีสะเกษ เป็นตัวแทนหน่วยงานรับธงการเป็นเจ้าภาพจัดกิจกรรมพัฒนาสร้างมูลค่าด้านการท่องเที่ยวจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ ถือว่าเป็นเกียรติและเป็นโอกาสของหน่วยงานสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดศรีสะเกษ ที่จะได้บูรณาการกิจกรรมร่วมกับคณะอนุกรรมการโดยเตรียมนำเสนอรูปแบบกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการท่องเที่ยวให้เกิดมูลค่าโดยการประกวดการออกแบบแต่งหน้าเค้กวันเกิดจากวัสดุทางการเกษตรผลไม้หญ้าที่เป็นอาหารที่ฮิปโปโปเตมัสน้องหอมแดงทานได้เปิดโอกาสให้น้องๆนักเรียนนักศึกษาสมัครเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรม กำหนดจัดขึ้นครบรอบวันเกิดน้องหอมแดงในเดือนถัดไป คือ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
นำเราจะนำเอานโยบายของท่านปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและรองปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวเพื่อบูรณาการในพื้นที่ในการจัดกิจกรรม สร้างมูลค่าให้เกิดขึ้นทางด้าน เศรษฐกิจและสังคมโดยเฉพาะสิ่งสำคัญที่สุดคือเรื่องของสังคมที่จะระดม ภาคส่วนสถานศึกษาให้มีส่วนเกี่ยวข้องในการมีส่วนร่วมในกิจกรรม สำหรับ การ พัฒนาด้านการท่องเที่ยวจาก การที่มี เอ่อเริ่มต้นจัดกิจกรรมหอมแดง Birthday Party ที่เกิดขึ้นเป็นครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองก็จะเป็นกิจกรรมที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจะบูรณาการร่วมกับส่วนราชการในจังหวัดศรีสะเกษจากทางท่านวัฒนธรรมจากโดยเฉพาะทางวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่พยายามที่จะยกระดับกิจกรรมให้มีมูลค่าพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่เพิ่มเติมเพิ่มขึ้นของจังหวัดศรีสะเกษโดยความอุ้มชูโดยการสนับสนุนของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านอนุพงศ์สุขนิตให้เกิดขึ้นเพื่อที่จะตอบสนองภายใต้นโยบายของรัฐบาลที่เกิดขึ้นในเร็ววันนี้ครับ